สวัสดีครับผม Bird land channel นะครับ คลิปนี้ผมจะไม่แนะนำสำหรับ มือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงเหยี่ยวนะครับ ว่าจะเลี้ยงเหยี่ยวแบบไหนจะเลี้ยงเหยี่ยวอะไรเหยี่ยวผิดกฎหมายไหมจะให้กินอาหารแบบไหนให้กินอาหารอะไร แล้วจะเลี้ยงเหยี่ยวอะไรที่เราอยากจะเลี้ยง ก่อนอื่นผมต้องขอแนะนำเลยนะครับว่า เหยี่ยวในประเทศไทยนี้ผิดกฎหมายนะครับนกในประเทศไทยทุกชนิดผิดกฎหมาย ถ้าท่านผู้ชมอยากจะเลี้ยงเหยี่ยวผมขอ แนะนำเลยนะครับว่าต้องถามตัวเองก่อนว่ามีความพร้อมแค่ไหนมีความรู้เรื่องเหยี่ยวแค่ไหนมีความรู้เรื่องนกแค่ไหน ถึงอยากจะเลี้ยงแล้วเราอยากจะเลี้ยงเหยี่ยวชนิดไหน แล้วเหยี่ยวชนิดไหนที่เหมาะสมกับเรา ส่วนนกในประเทศไทยนะครับส่วนเหยี่ยวในประเทศไทยนะครับก็มีไม่กี่ชนิดนะครับที่เป็นเหยี่ยวที่เกิดอยู่ในประเทศไทยยังไงก็พวกนี้ก็ผิดกฎหมายครับถ้าเหยี่ยวที่ถูกกฎหมายก็คือ ต้องเป็นเหยี่ยวที่นำเข้าแล้วก็เพาะพันธุ์ในประเทศไทยนะครับ ก็คือเหยี่ยวที่นำเข้ามาแล้วก็เอามาเพาะพันธุ์ในประเทศไทยนะครับก็อย่างเช่นแฮร์ริสนะครับ ที่นิยมเลี้ยงก็คือแฮร์ริสนะครับ เป็นเหยี่ยวที่สามารถล่าเป็นฝูงได้นี่คือความพิเศษนะครับ ก็จะมีพี่ๆในกลุ่ม เหยี่ยวหลายๆคนนะครับที่ เลี้ยงและขายเหยี่ยวพวกนี้ก็มีหลายฟาร์มหลายบริษัทที่นำเข้านะครับ ยังไงก็ให้ท่านผู้ชมก็ไปศึกษา search ดูใน Google นะครับว่ามีฟาร์มไหนบ้างหรือจะให้ผมแนะนำก็ ทักเข้ามาถามผมได้นะผมสามารถแนะนำให้ได้นะครับว่าจะไปซื้อกับท่านใดนะครับซื้อกับ ฟาร์มไหนนะครับก็มีหลายฟาร์มนะครับที่ผมก็เป็น FC ของพี่ๆเขาอยู่นะครับผมก็ติดตามแล้วก็หาความรู้จากพี่ๆเขา แล้วอีกหนึ่งที่สำคัญนะครับในการเลี้ยงเหยี่ยวก็คืออุปกรณ์ของเหยี่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเหยี่ยวชุดล่ามนกหวีดพวกนี้นะครับ แล้วก็อาหารอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ อาหารเสริมอย่างนี้นะครับสิ่งที่สำคัญสำหรับเหยี่ยว ก็ ท่านผู้ชมควรศึกษานะครับไม่ใช่ว่าคิดอยากจะเลี้ยงก็เอาเขาลงมาเลี้ยงผมเห็นหลายเคสแล้วนะครับที่เอาเขาลงมาเลี้ยงแล้วเกิดปัญหานะครับก็คือ เหยี่ยว พิการเหยี่ยวตาย ไม่สามารถเดินได้ลุกไม่ขึ้น บินไม่ได้ หนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะเลี้ยงเหยี่ยวก็คือหนึ่ง ท่านผู้ชมต้องมีเวลา ใจรักมีต้นทุนนะครับ แล้วก็ มีความรู้นะครับ4อย่างนี้ท่านผู้ชมมีแล้วพร้อมแล้วสามารถ หา เหยี่ยวมาเลี้ยงได้เลยนะครับแล้วชอบสายไหนจะเลี้ยง สายล่าสายล่อน สายล่าก็คือใช้ล่าสัตว์นะครับล่านกล่า ไก่ป่าอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมไม่แนะนำให้ไปล่าสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ เดี๋ยวจะ โดนตำรวจจับขึ้นมาอีกนะครับ <laughs> ก็มีหลายเคสนะครับ แล้วก็เหยี่ยวในประเทศไทยไม่สามารถ ซื้อขายได้ ไม่สามารถครอบครองได้ ไม่สามารถ ล่าได้คือ แล้วก็ห้ามเก็บรัง ห้ามไป บุกรุก ห้ามไปทำร้ายรังเขาหรือเอาลูกเขามาเลี้ยง อันนี้นะครับเหยี่ยวในประเทศไทยห้ามเลยนะครับ ถ้าอยากจะเลี้ยงจริงๆ ผมแนะนำให้เลี้ยง เหยี่ยวที่นำเข้าและเพาะพันธุ์นะครับ ซึ่งจะมีใบอนุญาต จากกรมป่าไม้นะครับ ซึ่งทางฟาร์มเขาก็จะทำให้คุณ เขาก็จะทำให้คุณแล้วก็ จะออก ใบเป็นชื่อของคุณเหยี่ยว พวกนี้ก็จะมีราคาสูงน้อย ก็เริ่มต้นอยู่ที่ ราคาที่เริ่มต้นอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ 30,000 บาท 40,000 บาท 50,000 บาท หลักแสน หลักล้านก็มีนะครับ แล้วแต่ที่ คุณชอบแบบไหน คุณมีต้นทุนเท่าไหร่ แต่ที่สำคัญก็คือต้นทุนในเรื่องค่าอาหารอุปกรณ์ ค่าอาหารนี้จะเป็น หนักที่สุดก็คือค่าอาหาร 1 เดือน ต้องกินเท่าไหร่ เราซื้อนกมาราคานี้ค่าอาหารอาจจะสูงกว่าราคานกก็มีนะครับ ก็สิ่งสำคัญก็คือค่าอาหาร นะครับ ไม่ใช่ว่าอยากจะเลี้ยงก็เอาเขามาเลี้ยง ซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ให้เขากิน สุดท้ายพิการตาย มา เสียดายเสียเงิน เสียนกเองนะครับ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ว่าเลี้ยงเหยี่ยวควรจะศึกษาหาความรู้ก่อน ว่าเหยี่ยว จะเขากินอะไรเหยี่ยวแต่ละชนิด จะไม่เหมือนกัน ส่วนมากเหยี่ยวก็จะกิน สิ่งที่เขาหาได้ล่าได้ ก็เข้าไปติดตามที่ คลิปที่แล้วที่ผมเคยทำไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยว ผมก็จะทำคลิปต่อไปเพื่อให้ท่านผู้ชม ได้ เข้าใจและก็ศึกษาว่าตัวเองควรจะเลี้ยงเหยี่ยวแบบไหน ต้องถามตัวเองก่อนนะครับ ว่าอยากจะเลี้ยงเหยี่ยวแบบไหน ไงก็ ลองค้นหาข้อมูลนะครับ ที่สำคัญก็คือเหยี่ยวไทย ไม่สามารถครอบครองได้เลี้ยงไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเราไม่ศึกษาเราไม่เตรียมความพร้อมในการเลี้ยงเหยี่ยว เขาก็ จะเสียชีวิตนะครับ เราทั้งเสียเงินซื้อเข้ามา ไหนจะเสียเงินมันไม่พอเสียเวลาเลี้ยงดูแล้วอีกอย่างที่สำคัญก็คือ เขาน่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับเรานะครับ มีจิตใจมีหัวใจเหมือนกัน เหยี่ยวนี่เป็น สัตว์ชนิดหนึ่งที่ฉลาดสามารถฝึกได้ ฝึกล่าได้ ฝึกไล่นกพิราบ ฝึกไล่นกที่มากินข้าวในทุ่งนาได้ นี่คือประโยชน์ของเหยี่ยวนะครับ ถ้าใครคิดอยากจะเลี้ยงเหยี่ยว หนึ่งแหละที่คุณต้องเตรียมก็คือ ความรู้เลยครับ ความรู้คุณ มีเท่าไหร่ หัวใจคุณรักนกเท่าไหร่คุณรักนก ไหม คุณชอบมันจริงๆไหมคุณรักมันจริงๆไหมคุณสามารถแบ่งเวลาที่คุณมีนั้นให้มันได้ไหม เพราะพวกเขาก็มีจิตใจแล้วก็ เราต้องใกล้ชิดให้เขาแล้วก็มีเวลาฝึกเขานะครับ ไม่ใช่ว่าเอามาเลี้ยงไว้ เพื่อความเท่นะครับเหมือนกับเจ้าชายอาหรับนะครับที่ถือเหยี่ยวเห็นเขาถือเหยี่ยวแล้วเท่ เห็นคนอาหรับถือเหยี่ยวเท่โอ้โหอยากมีบ้าง แต่พอได้เหยี่ยวมาจริงๆแล้วอ้าวไม่มีเวลาดูแล ประกาศขายบ้างทิ้งขว้างบ้างปล่อยไปบ้างอย่างนี้นะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง อุปกรณ์แล้วก็อาหารนะครับ ซึ่งเหยี่ยวเนี่ย เขาจะกินเยอะมากนะครับยิ่งเป็นเหยี่ยวเล็กๆที่เรา เอาลงมาจากรังนะครับเขาจะกินอาหารเยอะมากเปลืองมากๆเลยครับ วันหนึ่งนี่นก2ตัว3ตัวอย่างนี้นะครับยิ่งตัวใหญ่ก็ยิ่งกินเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าตัวเล็กก็ คือเหยี่ยวเกิดใหม่นะครับ เขาก็จะ กินเพื่อจะสร้างการเจริญเติบโตให้กับเขานะเพื่อพร้อมที่จะออกไปสู่โลกกว้างนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเรื่องอาหารนะครับ เรื่องอาหารผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเรื่องอาหารของเหยี่ยวแต่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งอยู่เพื่อสร้างความเข้าใจ แล้วก็ปูพื้นฐานให้สำหรับคนที่เลี้ยงเหยี่ยวนะครับ ก็ ยังไงถ้าใครสนใจอยากจะเลี้ยงเหยี่ยว ต้องถามตัวเองก่อนว่าชอบเลี้ยงเหยี่ยวสายพันธุ์ไหนอยากจะเลี้ยงแบบไหน เหยี่ยวที่เราเลี้ยงนี่เราเอามาใช้ประโยชน์แบบไหน หรือว่ามีนิสัยแบบไหนเราต้องศึกษาก่อนครับ อย่างแฮร์ริสนี่ข้อดีของเขาก็คือเขาสามารถล่าเป็นฝูงได้ ทำงานเป็นร่วมกันได้ครับเหยี่ยวชนิดอื่น อย่างพวกฟาคอนพวกที่เป็นเหยี่ยวปีกแหลมนี่ มันก็จะเป็นเหยี่ยวที่บินไกลมาก เราก็ต้องมีอุปกรณ์ติดตามตัวซึ่ง แต่ละอย่างคือใช้ต้นทุนหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามีเงิน1,000 2,000 3,000ก็อยากจะเลี้ยงเหยี่ยวเลยไม่ได้นะครับ พวกถ้าถูกๆก็จะเป็นเหยี่ยว ที่เหยี่ยวธรรมชาติที่เหยี่ยวตามบ้านเรานะครับเหยี่ยวในเมืองไทยของเราซึ่งเป็นเหยี่ยวที่ผิดกฎหมายอันนี้ผมไม่แนะนำให้เลี้ยงนะครับไม่แนะนำให้เลี้ยงเกิด ผมแนะนำไปเกิด ท่านผู้ชมไปเลี้ยงแล้วคือถูกตำรวจจับขึ้นมาจะมาโทษผมทีหลังไม่ได้นะครับถ้าเลี้ยงผมก็อยากให้เลี้ยงเหยี่ยวที่ถูกกฎหมายนะครับอย่างแฮร์ริสแฟคอนพวก เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่า เหยี่ยวที่เราสามารถเลี้ยงได้คือเหยี่ยวอะไรแต่ ที่ไม่สามารถเลี้ยงได้เลยก็คือเหยี่ยวในประเทศไทยนะครับนกในประเทศไทยทุกชนิดไม่สามารถเลี้ยงได้ ผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านหรือว่าสนใจที่จะเลี้ยงเหยี่ยวจริงๆก็โทรมาปรึกษากันได้นะครับหรือว่าทักเข้ามาปรึกษาผมได้ที่ Facebook ของผมนะครับ หรือว่าจะกดเข้ามาติดตามเพจของผมนะครับชมรมอนุรักษ์นกไทยก็ Facebook ของผมเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็สามารถที่ จะถามผมได้ผมมีเวลาผมก็จะมาตอบให้ท่านผู้ชมได้ ดูนะครับ ว่าควรจะเลี้ยงเหยี่ยวแบบไหน